มหาโกฏฐิตเถระ ได้เปล่งอุทานในผลแห่งทาน ที่ท่านเคยทำเอาไว้ว่า เราได้เสวยสมบัติในเทวโลกถึงสามร้อยครั้ง ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ห้าร้อยครั้ง และก็เป็นพระราชาประเทศราชอันไพบูลย์ โดยเวลาสุดจะขนานับ เพราะการถวายทานด้วยศรัทธานั้น เราจึงเป็นผู้ ถึงความสุขในทุกภพ เราท่องเที่ยวไปในสองภพเท่านั้น คือในเทวดาและมนุษย์ คติอื่นเราไม่รู้จัก นี่เป็นผลแห่งกรรมที่สั่งสมไว้ดี เราเกิดแต่ในสองตระกูล คือ ตระกูลกษัตริย์และตระกูลพราหมณ์ หาเกิดในตระกูลต่ำทรามไม่ นี่เป็นผลแห่งกรรมที่สั่งสมไว้ดีแล้ว ผลแห่งบุญที่ทำถูกเนื้อนาบุญ และทำถูกหลักวิชานั้น เป็นเรื่องอจินไตย ส่งผลยิ่งใหญ่ไพศาล แม้ผู้มีรู้มีญาณทั้งหลาย ก็ยากจะคำนวณว่า บุญ ที่ได้ทำถูกทักขิไณยบุคคลนั้น มีประมาณเท่าใด จะส่งผลเป็นความสุข และความสำเร็จให้อย่างไรบ้าง ดังนั้น ในวันนี้ เรามารับฟังเรื่องราว การสร้างบารมี ของท่านมหาโกฏฐิตเถระ ว่าท่านได้ทำบุญใหญ่อะไรเอาไว้บ้างในอดีต ชีวิตในสังสารวัฏจึงได้เป็นใหญ่ เป็นจอมจักรพรรดิ ที่ปกครองทวีปทั้งสี่ ได้เวียนว่ายตายเกิดเฉพาะ ในโลกมนุษย์และโลกสวรรค์เท่านั้น แล้วเรา มีสิทธิ์ที่จะได้โอกาสทำบุญใหญ่ อย่างท่านบ้างไหม เรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะ เรื่องท่านก็มีอยู่ว่า ย้อนหลังไปหนึ่งแสนกัป จากภัทรกัปนี้ ในสมัยของพระปัทมุตตระพุทธเจ้า มนุษย์ในยุคสมัยนั้น มีอายุแสนปี พระพุทธองค์สูงประมาณ ห้าสิบแปดศอก ด้วยปุญญาบารมี ที่ได้สั่งสมมาแปดสิบอสงไขย และแสนมหากัป ทำให้พระองค์สามารถ แนะนำเหล่าเดียรถีที่มาเข้าเฝ้า ให้ดำรงอยู่ในเบญจศีลทุกคน เพราะฉะนั้น พุทธศาสนาจึงรุ่งเรือง ดุจพระอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน และเพียบพร้อมไปด้วยเหล่าพระอรหันต์ พระเถระนี้ ได้บังเกิดในตระกูลที่มีโภคะมาก ในพระนครหงสาวดี พอเจริญวัยแล้ว ก็ได้รับสืบทอดมรดก จากบิดามารดา วันหนึ่ง ท่านเห็นชาวเมืองหงสาวดี ถือของหอม และ ระเบียบดอกไม้ ไปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่าน จึงได้ไปพร้อมกับมหาชน ในขณะที่ฟังธรรมอยู่นั้น ก็ได้เห็นพระบรมศาสดา ทรงแต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่ง เป็นเอตทัคคะ เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้บรรลุ ปฏิสัมภิทา จึงคิดว่า ทำอย่างไรหนอ เราจะได้เป็นผู้เลิศ ด้วยปฏิสัมภิทาญาณ เหมือนภิกษุรูปนี้ ในศาสนาของพระพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคตกาลบ้าง เมื่อฟังธรรมเสร็จ ก็ตรงเข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้กราบอาราธนา พระภิกษุสงฆ์แสนรูป มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ไปฉันภัตตาหารที่บ้าน เมื่อได้รับพุทธานุญาตแล้ว จึงรีบกลับไปที่บ้าน ประดับตกแต่งที่สำหรับนั่ง ของพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ จัดแจงภัตตาหารหวานคาว อย่างประณีต ตลอดคืนยันรุ่ง ไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียว เพื่อทันการถวายมหาสังฆทานในวันรุ่งขึ้น ท่านได้ประเคนภัตตาหาร แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า มีภิกษุหนึ่งแสนรูปเป็นบริวาร ทรงเสวยโภชนะ ที่มีข้าวสาลีอันหอมกรุ่น มีแกง และกับหลากรส มีข้าวยาคู และของเคี้ยวหลายอย่างเป็นบริวาร ในเวลาเสร็จภัตกิจแล้วก็คิดว่า เราปรารถนา ตำแหน่งใหญ่มากหนอ การถวายทานเพียงวันเดียว และปรารถนาตำแหน่งนั้น คงไม่สมควร เราควรถวายทานเจ็ดวัน แล้วจึงปรารถนาตำแหน่งสาวก ผู้เลิศในด้านปฏิสัมภิทา ว่าแล้วก็ตัดสินใจ ขออนุญาต ที่จะถวายมหาทานอยู่ตลอดเจ็ดวัน ท่านได้สั่งให้คนเปิดคลังผ้า วางผ้าเนื้อละเอียด จัดหาผ้าจีวรเนื้อดี มีราคาสูงสุด มาถวายพระพุทธเจ้า และถวายไตรจีวร แด่ภิกษุแสนรูป จากนั้นก็เข้าไปแจ้งความจำนงของตัวเอง ต่อพระตถาคตเจ้าว่า ขอให้ข้าพระองค์ได้บวช และได้ตำแหน่งภิกษุผู้เลิศ ในด้านปฏิสัมภิทา ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า ผู้จะเสด็จอุบัติในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้า พระบรมศาสดา ทรงเห็นความสำเร็จแห่งความปรารถนาของท่านแล้ว ก็ทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตการ นับจากนี้ไปแสนกัป ความปรารถนาของกุลบุตรนี้ จะสำเร็จ ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าโคดม พอได้ฟังเช่นนั้นก็ปลื้มอกปลื้มใจ และได้ทุ่มเทสั่งสมบุญไปจนตลอดชีวิต และหาโอกาสไปฟังธรรม จากพระพุทธเจ้า และพระธรรมกถึกบ่อยๆ ธรรมะจึงเต็มเปี่ยมอยู่ภายในใจ เมื่อสั่งสมบุญ ตลอดแสนปีแล้ว เพราะบุญที่ได้บริจาคทานโดยศรัทธานั้น พราหมณ์ผู้ใจบุญท่านนี้ ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติ เป็นเวลายาวนานทีเดียว ได้เสวยสมบัติในเทวโลก สามร้อยครั้ง แต่ละครั้งก็ได้เสวยทิพยสมบัติ จนตลอดอายุไข ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิห้าร้อยครั้ง และได้เป็นพระราชา ประเทศราชอันไพบูลย์ นับครั้งไม่ถ้วน ท่านได้ท่องเที่ยวไปในสองภพเท่านั้น คือ ในเทวดาและมนุษย์ คติอื่นท่านไม่รู้จักเลย เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านก็เกิดในสองตระกูลเท่านั้น คือ ตระกูลกษัตริย์และตระกูลพราหมณ์ อยู่ที่ว่ายุคสมัยนั้น มหาชน ยกย่องวรรณะไหนว่าประเสริฐสุด ท่านไม่เคยเกิดในตระกูลต่ำเลย นี่ก็เป็นผล แห่งกรรมที่มีความเคารพ บูชาบุคคลผู้ควรบูชา และก็มีผิวพรรณวรรณะ งดงาม เพราะได้ถวาย ผ้าไตรจีวรหนึ่งแสนไตร เมื่อถึงภพชาติสุดท้าย ท่านได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ ที่มีทรัพย์สมบัติมาก ในพระนครสาวัตถี เมื่อเติบโตเป็นหนุ่ม พอได้ยินว่า พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก ท่านก็ตัดสินใจสละทรัพย์สมบัติที่มีมากมาย ทิ้งสมบัติอันเป็นโลกิยะทั้งหมด เพื่อมุ่งเอาโลกุตระสมบัติ เพราะ รู้ว่าสมบัติเหล่านี้ ท่านได้เป็นเจ้าของมันนับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว จึงได้ออกบวชเป็นบรรพชิต โดยมีพระมหาโมคคัลลานเถระ เป็นอาจารย์ และท่านพระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์ ซึ่งถือว่า ได้รับเกียรติอย่างสูงทีเดียวนะจ๊ะ ที่ได้พระอัครสาวกทั้งสอง เป็นทั้งอุปัชฌาย์และอาจารย์ ในขณะที่กำลังครองผ้ากาสาวพัสอยู่นั้น ท่านก็พยายามทำใจหยุด ใจนิ่ง ในที่สุดก็ได้บรรลุพระอรหัตผล เป็นผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทาญาณสี่ แตกฉานในอรรถและธรรม เชี่ยวชาญในภาษาต่างๆและมีไหวพริบปฏิภาณเป็นเยี่ยม เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงแต่งตั้งท่านไว้ในตำแหน่ง เอตทัคคะ เป็นภิกษุผู้เลิศทางด้านปฏิสัมภิทา ความปรารถนาที่ตั้งเอาไว้เมื่อแสนกัปที่แล้ว ได้สำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการ เห็นไหมจ๊ะ ว่าผลแห่งบุญนั้นน่ะเป็นอจินไตย ให้ความสุขสมหวังดังใจปรารถนา ทุกอย่างแก่เราได้การที่พระเถระท่านสมปรารถนา เพราะกำลังแห่งบุญอย่างเดียว เราเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้สั่งสมบุญใหญ่อย่างนั้นเหมือนกันนะจ๊ะ ว่าแต่เราจะใจถึงเหมือนท่านหรือเปล่า แม้ว่าพระบรมศาสดา จะทรงดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว แต่ว่าเมื่อมีจิตเลื่อมใส ทานนั้นก็ย่อมมีผลมากเหมือนกัน และพระสงฆ์ในเมืองไทยก็มีมากกว่าสามแสนรูป ท่านก็พร้อมที่จะเป็นเนื้อนาบุญ ให้กับเรา ที่ผ่านมา หลวงพ่อก็ได้พยายามอาราธนานิมนต์ท่านมาเป็นเนื้อนาบุญ ให้กับพวกเรา เพื่อที่เราจะได้ถวายมหาสังฆทานกันอย่างเต็มที่ และก็เคยมามากที่สุดถึง สามหมื่นกว่าวัด ส่วนพระก็เป็นเรือนแสนทีเดียว ทั้งภายในและต่างประเทศ เพราะฉะนั้น บุญที่เราได้ทำแต่ละครั้งนั้น อย่าคิดว่ามีปริมาณน้อยนะจ๊ะ เป็นบุญใหญ่ เป็นมหคตกุศลสำหรับพวกเรา ที่จะส่งผลข้ามชาติ จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม ดังนั้น ให้เราหมั่นนึกถึงบุญกุศล ที่ได้เคยมาร่วมกันถวาย มหาสังฆทาน มาถวายปัจจัยไทยธรรม และหลวงพ่อจะหาโอกาสนิมนต์ท่านมาเป็นเนื้อนาบุญ ให้กับพวกเราเรื่อยๆ ให้ตั้งใจตักตวงบุญกันให้เต็มที่นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์